บอกได้เลยว่าช่องของเรานั้นดักซุ่มน้องตั้งแต่สองเดือนก่อนที่น้องกำลังจะเข้าไทยหลังจากที่น้องเข้ามากูก็ไม่ให้เล่นอีกเลย
และใช่ แล้วกูก็ไม่ให้ลงคลิปเกี่ยวกับน้องด้วย
ไม่ว่าตอนนี้ฉันจะเล่นน้องจนมั่นใจแล้วก็เหอะ
กูสามารถเล่นแรงได้กูสามารถไป support ได้แล้วกูได้ M ด้วยไอ้สัตว์มาดิ
นี่ก็โดนด่าไปหลายตาเหมือนกันนะ
แต่มัน act ไม่ได้ไงเจ้าตาที่กูโดนด่าไป
กู
act ทำไมวะ
อันนี้เราก็เลยย้อนอดีตไปแกสมัยที่น้อง Erin เข้ามาในเกมวันแรก
และใช่
ในวันนี้คือการเล่นน้องครั้งแรกของเรา
ฉันบอกเลยว่าบันไรขั้นสุดค่ะ
บอกเลยว่าเริ่มเกมมาหยิบ Erin ตัวแรกเลยเจ้าค่ะ
item กูก็ไม่ได้ดูมา
อย่าว่าแต่รู้พลังแฝงเลยค่ะ
เล่นตาได้ทำอะไรไม่เป็นทั้งสิ้นเลยค่ะ
เขาจัดเซตอะไรมาก็เล่นเล่นไปงั้นแหละ
เออกดไปเดี๋ยวมันก็ชนะเอง
เริ่มตัวมาทีมใช้กับ Erin ตาแรกเปิดประเด็นด้วยการที่มี sup สองตัว
เจมิ่งไปเป็น mage เลนกลาง
กูกำหมัดแม่งมากจะเล่น mage มา sup กูแล้วแม่งเสือกออกของ mage แบบจริงจังด้วยนะแม่ง damage หามีไม่ค่ะ
ฉันตกใจมากเลยค่ะ
ฉันนึกว่า Erin จะมีท่าเปิดตัวทำหน้าอย่างกับผีพุ่งหน้าใส่หาฉันค่ะนี่ก็นึกว่า
แม่ง ค่ะ
jump scare เกมผีเปิดมาฝ่ายตรงข้ามเหมือนกันค่ะน้องเธอได้
ค่ะ
Erin วันแรก
พนามาร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะเจอ Erin ฝั่งตรงข้ามเลย
ว่าแต่ทีมนั้นมันดูตึงกับทีมฉันเยอะมากเลยนะคะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะฉันไม่หวั่น
ฉันมั่นใจในราคาของ skin ฝั่งฉันมากเลยแกดู
ค่ะ
skin มูราและเอนโซฝั่งฉันก่อนสิคะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าฉันมาเป็นเซตนะ
อีรินหมิง
จากตำรารอยเซอร์บอกกล่าวแล้ว
ชนะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เล่นครั้งแรกรู้สึกปลื้มปิ่มมากเลยค่ะน้องบินได้ฉันก็ปลื้มปิ่มมากพอแล้วน้องไม่ยังรอไปร้องเพลงไปเองค่ะนี่ถึงกับเรียกตัวเองว่ามัมหมี
เป็น ค่ะ แล้ว ค่ะ ลูกเจอลูกสาว
สู้นะสาว
ว่าแต่น้องอีรินนี่ก็เคลียร์ creep เร็วเหมือนกันนะคะเนี่ยฝ่ายตรงข้ามมันก็เคลียร์เร็วเหมือนกูนี่แหละค่ะ
เนี่ย
ก็ตัวเดียวกันเนาะ
แต่ว่าจังหวะนี้มีความมั่นก่อขึ้นในตัวค่ะกูจะเล่นตาแรกแต่ด้วยความเป็น main รอเรียว
ใจมันต้องการปะทะค่ะ
ฉันที่ตีแสกหน้านะคะบอกโดนฉันเองฉันก็ไม่หวั่นนะเออฉันบอกได้เลยว่าจังหวะนี้เธอเป็นฝ่ายเสียเปรียบหาค่ะเอลสูขึ้นมาคนเสียเปรียบน่าจะเป็นกู
ตรง
อีชิบหายถ้ามึงแน่จริงมึงก็อย่าดูสิวะไอ้สัตว์
สินะ ไปตามระเบียบค่ะ
ลุมหาแม่งเลยไอ้เหี้ย
กูกับอีรินตีกันตั้งนานสร้าง damage ได้สูงสุดแค่สี่พันเอลสูเดินมายิงสองดอกแม่งสร้าง damage ได้ครึ่งนึงจากที่กูตีกับอีรินเมื่อกี้เลยค่ะ
อ้าวว่าแต่ซับก็หายไปไหนวะไอ้เหี้ย
หลังจากสู้กับอีรินเมื่อกี้ฉันก็ได้รู้อะไรหนึ่งอย่างค่ะอย่าทำอะไรให้มันเสี่ยงเสี่ยงเพราะความเสี่ยงของกูของมันแม่งไม่เท่ากันค่ะแม่งมี sup แต่ sup กูหายไปไหนก็ไม่รู้จังหวะนี้นะคะ
เอว
บอกเลยว่าจังหวะนี้ ulti กูพร้อม skill กูครบเพื่อนกูมากู ulti รำสวนเลยค่ะ
เตะชิบหายแม่งแรงชิบหายไอ้เหี้ยกูได้แหกสองตัวเลยสัตว์กูไม่ก็ทำอะไรไม่ได้อีมิ่งก็ไม่เชื่อมกู
แต่ไม่เป็นไรค่ะจังหวะนี้ฟาร์มเราเอาจัดค่ะ
เอาเป็นว่าให้อภัยนะคะ
แต่คิดว่าฟาร์มกูจะรอดไหมคะจังหวะนี้ดีค่ะมันไม่ได้โง่ขนาดนั้นมันรอดนะคะ
ว่าแต่ทำไมกูได้ damage ทั้งหมดเลยวะเนี่ยแทงกูอยู่ไหนฮะโรย
จังหวะนี้เอลสูซูมโซเดินขึ้นมาข้างบนค่ะเอลสูใช้ ulti หลบฉันได้โกติดไปอย่างมั่นเลยค่ะผลปรากฏว่าเบาชิบหายตัวแล้วไงคะเอา rune มาผิดค่ะหลังจากกระบอกผ้ากูก็รู้ด้วยของเอา rune มาผิด
เนี่ยนะตาแรก
เข้าเราก็หัดอ่านคู่มือมาบ้างนะแม่งเล่นไปยังอ่าน skill ไปอยู่เลยเนี่ยเซตหาอะไรวะนั่นนะเอาเป็นว่าปล่อยมัน
ไปอย่างที่เป็น
บอกเลยว่าจังหวะนี้ฉันมี sup นะคะหลังจากฉันรู้ตัวว่าฉันมี sup นั้นฉันก็เริ่มมีความมั่นหน้ามั่นโหนกแล้วค่ะเริ่มสู้คนได้ไม่ใช่ฝ่ายที่โดนบูลลี่อยู่ฝ่ายเดียวก็เอาเรื่องอยู่ต้นเกมมันกดกูพวกมี
ฉัน
sup เฉยๆไอ้สัตว์กูมี sup แล้วมึงหวัดสีเออแม่งไม่ยุติธรรมจังหวะนี้ถ้ามึงอยากกลับบ้านนะกูจะสำเร็จความใคร่มึงให้ฉันก็เก็บ
แล้ว
Erin ฝ่ายตรงข้ามมาได้จังหวะนี้ของเริ่มฟูกูเริ่มมั่นแล้วค่ะ sup ขึ้นมาเติมเรมครั้งเดียวชีวิตกูก็พลิกผันแล้วค่ะตอนนี้ในเมื่อมึงรู้อย่างนี้แล้วมึงยังจะกล้าทิ้งกูอีกเหรอคะ
เฮ้ยพี่เสียงพี่ไม่โคตรได้เหรอเมื่อกี้
ออกไปแล้วเรื่องในดอกโกดนะเนี่ย
ถ้าพี่ไปเล่าเรื่องผีก็น่าจะสยองอยู่ค่ะ
ติดที่ว่ากูไม่เคยเจอผีนี่เลยค่ะ
กูจะเล่ายังไงก่อน
บอกเลยว่าตอนที่เราเล่นออกของกายภาพเว้ย
ก็ตอนนั้นไม่รู้เนาะ
ว่าอีลินมันต้องออกของเวทอะ
คืออีเลนออกของเวทเล่นง่ายกว่าเยอะเลยแก
ของกายภาพมันแรงจริงนะแกแต่บางไปหน่อย
บอกเลยว่าถ้าออกของเวทเล่นโคตรง่าย
โดยเฉพาะการออกดูเรื่องแวมไพร์
แม่งเหมือน god เลยค่ะบอกได้เลยค่ะว่าจังหวะนี้จับจิบรำหมุนเป็นป้อมก็ไม่หวั่นนะครับเพราะถูกมี sup ค่ะแค่มี sup carry ก็อุ่นใจเพราะปกติ carry ต้องอยู่โดดเดี่ยวได้เลนที่เหงาที่สุดคือ off ค่ะถึงแม้เลน carry ก็จะเหงาเหมือนกันแต่ป่าฝ่ายตรงข้ามมา gank บ่อยชิบหายป่ากูอยู่ไหนไม่รู้ object ไม่เอาป่าไม่ฟาร์มแม่งเดินไปแท็กกลางอย่างเดียวเลยค่ะฉันนี่เป็น main mage มาก่อนนี่ฉันน้ำตาหยดเลยค่ะ
ทำไมต้องขโมยคลิปเลนกลางด้วยป่าสารเลว
ไอ้เ
จังหวะนี้ patch ใหม่นะคะแม่งเปิดโลกกูมากค่ะเป็นมิงเป็น sup เฉยๆไม่ชอบแม่งสารแน่อยากเป็นหนึ่งหนึ่งกับฟอร์เรนเดี๋ยวที่พีคือฟอร์เรนแม่งจะแพ้ด้วยนะไอ้เหี้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะแล้วแม่งก็ตายเองไอ้ควายเอ้ย
จัดเง่าแหม
คุณเห็นหรือยังคะนั่นนะคะสภาพทีมฉันกุมกระหมับรอเลยค่ะจังหวะนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยจังหวะนี้ฉันเปิดตีไปแบบสวยงามเพราะฉันมี support ยังไงนะคะฉันไม่กลัวฉันไม่หวั่น flicker ไปหา Erin นะคะและฉันก็ขิด
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
คุณเห็นแววปลาหมึกฉันไหมคะอนาคตเป็นซาชิมิแน่เลยค่ะตอนนี้กำลังโดนน้องบัตเตอร์ไฟสับแบบอร่อยนะคะจังหวะนี้และหมึกก็แห้งบอกเลยว่าจังหวะนี้เพื่อนบวกกันสนุกมากเลยค่ะฉันนี่ต้องมาแจมเลยตีรับไปแบบสวยๆเก็บบัตเตอร์ไฟมาได้แต่ยูแม่งโคตรแรงเลยสัตว์
เจเอ็มยูเป็นแรงไปเนื้อบันที
buff คิกซี่หน่อยคิกซี่เบาไปแกนอกเรื่องแม่
คนรู้อย่างว่า patch หน้า Erin โดน nerf แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ย
ใช่สาเหตุการโดน nerf นั้นไม่เกี่ยวข้องคิกซี่เว้ย
คนอาจจะคิดว่าเพราะมันล้วงคิกซี่ได้มันสวนคิกซี่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะไม่ใช่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเป็นแฟนกับเอเรนดอร์
คิกซี่บอกว่ากูชอบของกูมาเป็นปีๆสารภาพรักไปแม่งสื่อไม่รู้จักความรักแม่งโง่ชิบหายอีนี่เข้าเกมมาแป๊บเดียวข้าเอเรนดอร์กูไปแดกถ้าฉันเป็นคิกซี่ฉันจะไม่ทนค่ะสักวันกูต้องดักตบมึงหลังห้องน้ำโรงเรียนให้ได้เลยอีริ
บอกได้เลยค่ะว่าจังหวะนี้สวยจัดค่ะถึงฉันนี่แหละสวยจัดค่ะใช้ตีร้องเพลงไปแบบสวยๆค่ะ
เอนโซดึงสวยและทีมเล่นดีแล้วประเด็นคือฉันดูดเลือดโคตรแรงแต่ว่าฉันรอดมาจากสถานการณ์อย่างนี้ได้ค่ะอีลีแม่งตัว bug นะคะทุกคนกรุณาเล่นอีลีให้เยอะนะคะก่อนที่แม่งจะโดน nerf ซะก่อนสักวันมันต้องโดน nerf ค่ะตัวแม่ง god ขนาดนี้แล้วแม่งบูลลี่คิกซี่ขนาดนี้บ่เหลือจังไหนมึงกับบ่เหลือ nerf แท้ๆถึก nerf แท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์แกดูสิว่ามัน god ขนาดไหนดูจังหวะนี้ไว้นะคะถึงจะเป็นเอลสุดกูไม่หวั่นนะเออรับคนสหายแม่งทุกดอกกูยังสู้มันได้ค่ะแค่ใช้ ulti สวนผีไปนิดเดียวขี่ไปนอนกองกับพื้นแล้วค่ะขอย้ำนะคะนี่คือตาแรกของฉันจริงๆไม่ได้ดูรีวิวอะไรมาใดๆทั้งสิ้นค่ะเซต item กูยังรอกเขาอยู่เลยค่ะสาบานด้วยเกียรติของลูกเสือ
เสือครับไปจับมือขวายืนซ้ายมาจับมือกันมันมือขวาไว้เคารพกันมือขวาไว้เคารพกันยืนมือซ้ายมาพันจับมือจับมือ
ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า
เกมนี้เปิดก่อนแม่งเสียเปรียบชิบหายค่ะมึงเปิดก่อนแล้วยังไงวะคิดว่ากลัวได้ไงสัตว์อุ๊ฟแล้วฉันก็เก็บเอริฝันข้ามมาได้
ตีอาหารเป็นผู้ตามมากนะเว้ย
ตอนนี้ฉันเข้าใจความรู้สึกของก๊อตแล้วค่ะถึงโดนล้วงก็ไม่เป็นไรเล่นยังไงก็ได้
ฉันอีรินลี
ตั้งแต่ฉันอายุสิบสามอยากทำอะไรก็ทำอยากพูดอะไรก็พูดมีสไตล์เป็นของตัวเองตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงสามร้อยหกสิบห้าวันทุกคนมันคือบทพูดจากภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องหนึ่งมีนามว่า Tiding Red สนุกชิบหาย
กันนะคะ
เขินแรงแดงเป็นแพนด้า
สนุกจัด
แล้วแม่นางเอกโคตรเด็ดแกหลังจากที่ตายไปเมื่อกี้นะคะสถานการณ์ทีมแม่งพลิกจากหน้ามือเป็นดั่งตีนนะคะฉันมาหนึ่งกับอีรีอีกรอบค่ะเหมือนแม่งจะสู้แม่งไม่ได้เลยค่ะเกือบแต่ค่ะเมื่อกี้ถ้าโดนเอลสุกูหายไปนานแล้วค่ะสถานการณ์ตึงมือจัด นี่สินะสิ่งที่เรียกว่านัดเดียวหวังผลนะ
ผลชิบหาย
โดนยิงนัดเดียวป้อมแตกเลยค่ะใช่ค่ะ เอ็ม วี พี ตอนนี้เป็นของ
Greetings. My name is Erin.
ขอโทษนะคะก็ไม่ได้อยากบูลลี่หรอกค่ะแต่ก็นะ
มิงกลางแม่งสี่ชิบหายโคตรเล่นยากเลยไอ้เหี้ยแค่เชื่อมกูก็ชนะแล้วไอ้สัตว์
เออดีเก็บไปเชื่อฟอร์เรนมึงนู่น